ช่องของเราก็ทำกล่องสุ่มกันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้พาเด็กๆมาหาของเล่นร้านเดิมเลยค่ะ ซึ่งโปรแกรมวันนี้ก็คือมาหากล่องสุ่มจิ๋วค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย กล่องนี้ก็จะเป็นน้องหมีเนยนะคะ และก็มีโปเกมอนปิกาจู และมีลาบูบูด้วยค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย และก็ยังมีกล่องสุ่ม CryBabyPowerpuffgirl ด้วยนะคะ ของข้างในจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่ากล่องสวยมากเลยค่ะ ก็เลยให้เด็กๆเลือกกันคนละ 2-3 กล่องนะคะฮันแน่มีเขย่าดูด้วย อุ้ยมีมอลลี่กับเป็ดเหลืองด้วย ก็ได้เป็นหมีเนยมา 3 กล่อง CryBabyPowerpuffgirl 2 กล่อง และลาบูบูอีก 1 กล่องค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ เริ่มกันด้วยหมีเนยเลยนะคะ ข้างกล่องก็เหมือนจะมีตัวให้เราลุ้นด้วยนะคะ ว่าจะมีสิทธิ์ได้ตัวไหนบ้าง นี่ออกมาแล้ว เป็นหมีเนยใส่ห่วงยางเป็ดค่ะทุกคน ต้องเป็นตัว secret แน่ๆเลย เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่ข้างกล่องนะคะ ต่อไปกล่องที่
ต่อ
2 มาเปิดลาบูบูกันมั่งดีกว่าค่ะ อันนี้พี่ไว้เลือกไว้ว่าอยากได้ตัวสีชมพูนะคะ พอเปิดออกมาก็คือ
ตัวสีชมพูที่หนูอยากได้
ก็ได้เป็นลาบูบูสีชมพูจริงๆนะคะทุกคน ต่อไปมาแกะกล่องที่ 3 กันนะคะ ก็จะเป็นน้องหมีเนย รอบนี้ก็ได้เป็นหมีเนยนอนนะคะ นอนอยู่บนอะไรคะเนี่ย นอนอยู่บนเนยหรือเปล่า ต่อไปมาแกะ Powerpuff Girl กันมั่งยังไม่ได้แกะ Powerpuff Girl เลยค่ะ แกะเลยนะคะอะชืบอะชืบแต่เอ๊ะขอเลือกตัวก่อนอยากได้เป็นโมโจโจโจนะคะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันฮึบได้เป็นกระต่ายบับเบิลนะคะ น้องบับเบิลหน้าตาแปลกๆนะคะเนี่ย อ่ะอย่าไปสนใจเราไปแกะกล่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ก็มาถึงกล่องที่ 5 แล้วนะคะ กล่องนี้ก็ยังลุ้นว่าอยากให้เป็นโมโจโจโจอยู่ค่ะ แต่เอ๊ะได้เป็นน้องกระต่ายสีเขียว ได้เป็นบัตเตอร์คัพมานะคะ ก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราก็มาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นน้องหมีเนยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หมีเนยตัวไหน เอ๊ะ คุ้นๆไหมทุกคนใช่ค่ะ เราได้หมีเนยซ้ำ เป็นหมีเนยนอนเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ เนี่ยตัวนี้เลยได้ 2 ตัวเลยค่ะ นี่ก็คือกล่องสุ่มทั้งหมดที่เราแกะได้นะคะ มันก็จะเป็นพวงกุญแจเลยนะคะ ซื้อมาเล่นแล้วทีนี้จะเอาไปทำอะไรอีกคะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อนๆเคยซื้อได้ราคาไหนกันบ้างคะ